เขาเพิ่งเปิดมาได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ใช่ 15 นาทีนะ
คนเต็มร้าน 15 นาทีเหมือนทัวร์ลงเลยเมื่อกี้เนี้ย
มาหาดใหญ่ทั้งทีก็ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่ อร่อย
อันนี้บอกเลยว่าเด็ดนี่อร่อย มาต้องลองร้านนี้เด็ดจริงๆ
อืมอร่อย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
หาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราจะพาไปตะเวนกิน หาดใหญ่ก็ต้องพูดถึงแล้วก็นึกถึงของกิน
เห็นเขาว่ากันว่านะคือแต่ก่อนนะคนมาเลย์เขาข้ามมาฝั่งนี้แล้วเขาแบบมีการจัดกรุ๊ปทัวร์เลยนะ
ใช่เขาจัดเป็นทริปเลยเพื่อมาหาของกินในหาดใหญ่โดยเฉพาะเลย
แบบ เดี๋ยวให้พี่มอสพาลุยพาตะลุยดีกว่าว่าของกิน
ใช่ เดี๋ยวเราจะขี่ฮาร์เลย์เนี่ยพาไปตะเวนกิน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีร้านไหนเด็ด ร้านไหนดัง ร้านไหนปัง
ไปแล้วเดี๋ยวพาไปกินกันครับผมกับ
โอเค
หาดใหญ่
MotorGo ตะลุยกิน เปิดประเดิมกันด้วยร้านแรกนะครับ
ร้านติ่มซำ
ใช่
ชื่อร้านว่าอะไรพี่
กุ๊กชัยติ่มซำ พูดถึงหาดใหญ่ก็ต้องนึกถึงติ่มซำ
เห็นเช้าเช้าอ่ะคนสงขลาเขาจะชอบกินบักกุเต
บักกุเตใช่ ที่นี่มีข้อดีตรงที่ว่าไส้ให้เยอะ มีเมนูหลากหลาย
เยอะจริงเยอะจริงฝากมาได้เลยทุ่งเสา1ซอย2หรือว่า search ใน Google Map ก็ได้ว่า
ใช่ search ใน Google Map ดีกว่า กุ๊กชัยติ่มซำ
นี่น้ำจิ้มเขาจะมีให้3แบบนะมีแบบ
มีจิ๊กโฉ่วแบบดั้งเดิม
จิ๊กโช
แล้วก็มีน้ำจิ้มคล้ายๆกับกึ่งซีฟู้ดเนาะ
ใช่แล้วก็อะไรสักอย่าง ว่าเนี่ยเนื้อแน่นมากเลยนะ
เขาให้เครื่องเยอะ ให้เนื้อเยอะ เดี๋ยวผ่าเครื่องให้ดูเลย เห็นไหม เต็มไปด้วยเครื่อง
ดูดิหมูก็ใหญ่
เครื่องเยอะ บักกุเตเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารเช้าเลยเนาะที่ขึ้นชื่อเลยของคนหาดใหญ่แล้วก็ต้องลองชิมอ่ะ
โอเคน้ำซุปกลมกล่อมมากๆอร่อย แจ๋วแจ๋ว
เครื่องยาจีนใช้ได้เลยฝาก
ดู เครื่องกุ๊กชัย
กุ๊กชัยติ่มซำไว้ด้วย เป็นอีกร้านหนึ่งที่
ใช่
น่าจะมาลองแต่ช่วงเช้าๆอาจจะคนเยอะหน่อย
ร้านเปิดตั้งแต่6 โมงจนถึง บ่ายโมงเดี๋ยวขอตัวไปกินกันก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวร้านถัดไปไปไหน
ใช่จะเป็นอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราติดตามดูกัน
ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกิมหยงแล้ว ผมมีร้านหนึ่งที่ร้านเด็ดมาก เป็นร้านไก่ทอดมาหาดใหญ่ทั้งทีก็ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่แล้วร้านนี้มันเด็ดกว่าร้านอื่นยังไงอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่าร้านเนี่ยเปิดมาเป็นรุ่นที่2แล้วเป็นเจนที่2แล้วเปิดมานานมาก
ถือว่าเป็นร้านดังของหาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ปักมาเลยไก่ทอดมีนา
ไก่ทอดมีนาตลาดกิมหยง
ใช่ ขับมอเตอร์ไซค์มานะก็คือหาจอดแถวๆเนี้ยแถวๆตลาดเพราะมันเดินไม่ไกลกันมาก
นี่ไก่ทอดมีนาอยู่ในตลาดเลย
นี่แหละไก่ทอดมีนาหาดใหญ่
ถึงแล้ว
ข้าวเหนียวไหมโอ้ย
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอดมีนา
ไก่ทอ ดมีนาที่นี่เขาก็จะมีให้เลือกนะระหว่างข้าวเหนียวกับข้าวหมกก็เดี๋ยวลองมาชิมกันขอชิมข้าวก่อนดีกว่าว่ารสชาติจริงๆเนี่ยมันต่างกับที่กรุงเทพยังไง
กับ เป็นยังไงพี่
เขาหมักเครื่องเทศ
ใช่
ข้าวมันมีรสชาตินะรสชาติหวานมันไม่เหมือนข้าวหมกบ้านเราที่มันจะจืดๆหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ แต่อันนี้แบบว่ารู้สึกเครื่องเทศอะไรเงี้ยมันถึงอ่ะ
รู้สึกว่าเครื่องเทศจะถึงเราลองชิมพระเอกของวันนี้ดีกว่า
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ที่ผมสั่งมาก็คือมี ปีก
ปีกกับสะโพก
สะโพกเดี๋ยวลองดูว่ามันจะกรอบมันจะเป็นยังไง
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
ก็คือน้ำจิ้มมันดีปะ
ใช่เหมือนกัน
นี่ลองดู อันนี้อร่อยอร่อยจริง
กรอบ
อร่อย
อันนี้บอกเลยว่าเด็ด
เด็ดมาก
มาต้องลองร้านนี้ถือว่าขายถูกมากนะ
เท่าไหร่พี่
เขาก็เริ่มขายตั้งแต่8 บาทเลยนะ จริง
คือตั้งแต่สมัยแรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่สมัยแรกที่เปิดร้านเลยขาย8 บาทแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ยังไม่เกิน50 บาท
เฮ้ยถือว่าถูกมากๆนะ
ถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับรสชาติแล้วก็
ถูกมากๆอยากรู้ว่ามาอยู่ตรงไหนอ่ะจุดสังเกตง่ายๆนะ มันจะเป็นสี่แยกแล้วตรงสี่แยกเนี่ยมันจะมีศูนย์ Honda อยู่ ตรงข้ามกับศูนย์ Honda มันจะเดินเข้ามาซอยแบบอยู่หน้าปากซอยเลย
อยู่หน้าปากซอยเลย
ตรงข้ามกับมินิมาร์ทไอโอดี
ไฮดีไฮดี
ไฮดีสแน็คเด็ดจริงเด็ดจริง
จะเห็นว่าตอนนี้คนเต็มเขาเพิ่งเปิดมาได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ใช่15 นาที
คนเต็มร้าน15 นาที
รถจอดเต็มเลยคนมาตลอด
ใช่ เหมือนทัวร์ลงเลยเมื่อกี้เนี้ยมาก็ต้องมากินที่นี่สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กด
นะครับ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เรา MotorGo ด้วยอยากให้เราพาไปกินอะไรพาไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์มาได้ไป
ไป
แล้วเราก็มาถึงร้านขนมหวานที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในหาดใหญ่
ใช่ ในหาดใหญ่ชื่อร้านมันเดือยนะฮะ
มันเดือยเปิดมา60 ปีแล้ว
ร้านมันเปิดตอนเที่ยงนะแต่แบบว่าเรามาเราก็มานั่งรอนะ
จริงๆเรามานั่งรอนะแล้วเราไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะเราก็เห็นมีคนนั่งรออยู่โต๊ะ2โต๊ะนะแล้วเขาก็
ใช่
เปิดปุ๊บคนก็มาเต็มเลยพึบเลยคือร้านนี้เขาขายตั้งแต่เที่ยง
เต็มเลย
จนกว่าของจะหมด
ปกติบ่าย 3ก็หมดแล้ว
ใช่ใครอยากจะมากินก็ต้องรีบมา
หากิน แต่เห็นก็บอกว่าอร่อยอร่อยจริงเดี๋ยวลองชิมกันนะ
มันเดือย ที่มาจาก มัน กับเดือยใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นมันกับเดือยแต่ว่าอันเนี้ยเป็น
อืม อร่อยนะ
ผสมทุกอย่าง
เฮ้ยวิอร่อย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 จริง
ตอนแรกบอกไม่ชอบกินไม่ใช่หรอข้างบนมันมีรสเค็มๆด้วยนะแต่ของพี่เนี่ยจะมีไอ้ถั่วดำมะถั่วแดง
ตัวแดงเหรอ
น่าจะเป็นถั่วแดง
ราคาไม่แพงเลยพี่20 บาท
20 บาท
โคตรถูกอ่ะก็คือหลังจากเราตะเวนกินแบบว่าของคาวมาแล้วอ่ะมากิน
ก็ต้องปิดด้วยของหวาน
ของหวานต่อ
ก็ควรจะรีบมาเพราะว่า
เริ่มมา
ลูกค้าเขาเยอะจริงๆเป็นเหมือนเพิงนะเพิง
เป็นเพิงธรรมดา
ข้างสถานีรถไฟแล้วก็ข้างโรบินสันเลยเดินมาก็เห็นคนมุงๆเยอะๆนั่งกันเยอะๆเนี่ย
ใช่โรบินสัน อืม
ก็เดินเข้ามาได้เลย
ใช่ครับ
อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลย
อืม
จริงๆพี่ก็ไม่ชอบขนมหวานเท่าไหร่นะแต่อันนี้อร่อย จากที่เรากินกันมาทั้งวันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน
ก่อนหมี่ไก่
พูดถึงมีไก่เขาดังเรื่องอะไร
นี่มีเหลืองบะหมี่เส้นบะหมี่อย่างนี้นะฮะมีทั้งแห้งทั้งน้ำ signature ของเขาอ่ะมันจะมี ไก่ชิ้นไก่ฉีกหมูแดงเครื่องใน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นด้วย
เครื่องครบครันเลยมีทั้งเมนูแห้งและเมนูน้ำร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะ
30 ปีแล้วนะฮะซึ่ง
30 ปี เปิดตั้งแต่ปี33
33เปิดก่อนที่ผมเกิดอีกนะเนี่ย
ใช่ถือว่าเป็นร้านดังนะ
ร้านดังร้านดัง
ถือว่าเป็นร้านดังมาชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวลองชิม
เอาทั้งเมนูแห้งและเมนูน้ำ
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะน้ำซุปเข้มข้นโอเคเลยนะคือผมกินมาทั้งวันแล้วคือยังกินได้อีกอ่ะ
ถ้าพูดถึงจุดขายของเขาเลยก็คือเรื่องเส้น เส้นเนี่ยมีความพิเศษเหมือนเขาทำเส้นเองใช่ไหม
ถ้าเราไปกินร้านอื่นอะสังเกตเลยเส้นมันจะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหมร้านมันอยู่ตรงไหนกรมีไก่นะตลาดใหม่ซอย3นะครับ
เข้ามาก็จะเห็นเลยรถจอดเต็ม
เต็มมากหาที่จอดยากนิดนึง
ก็อยากให้มาลองนะครับอร่อยอร่อยใครมาหาดใหญ่ก็ต้องมาลองสตรีทฟู้ด
มาลองกันดู กรมีไก่
กรมีไก่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โคกเสม็ดชุน สำหรับสายเนื้
ซึ่งเป็น ใช่
อต้องมาเลย
ก็อยู่ไม่ไกลกับร้าน
กรมีไก่
กรมีไก่
คือ signature ของร้านนี้เลยก็คือพวกเอ็นคือพวกเนื้อโดยเฉพาะนะพวกเนื้อสดเนื้อเปื่อยและเอ็นนะครับโดยเฉพาะเอ็นเลยโอ้โหให้เยอะมากเลยนะแล้วคือลูกชิ้นอะ
เนื้อเขาเข้มข้นนะรสชาติเนื้อที่เขาตุ๋นมา
ผมรู้สึกว่าน้ำมันกลมกลมกล่อมมากๆนะครับ อร่อยอ่ะ
จริงๆน้ำไม่ต้องปรุงเลย
เดี๋ยวดูลูกชิ้น
น้ำมันจะแบบเขาเรียกว่าไงมันจะมีความข้นของมัน
ใช่
มันจะไม่ใช่แบบเหลวร้านนี้ปิดกี่โมงนะปกติ
6 โมงเย็นจนถึงประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มตอนนี้ก็ใกล้จะ4 ทุ่มแล้ว
ร้านเนี้ยก็เปิดมานานพอๆกับกรมีไก่เหมือนกันก็คือ30 ปี
เนื้อเขาถือว่าดี
ดีนะเดี๋ยวดูเนื้อเส้น
ดีเลย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านสุดท้าย
ใช่ครับ
ร้านนี้เด็ดจริงๆ
ถ้าเกิดใครมาอยากกินเนื้อเลยก็คือ
ถึงขนาด
search เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โคกเสม็ดชุนอยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันจะอยู่ตรงข้ามกับซาลาเปาโกอ้วน
ใช่
นะครับป้ายสีน้ำเงินได้เลย
ซึ่ งเป็นร้านต่อไปเลยร้านสุดท้ายที่เรากำลังจะไปกัน
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับน่ากินมาก
ร้านเด็ดร้านสุดท้ายที่เราจะพามาในค่ำคืนนี้นะครับกับซาลาเปาโกอ้วนแค่มองภาพที่เขาขายจนหมดก็น่าจะพอรู้แล้วว่ามันอร่อยแค่ไหน
โกอ้วน ใครที่อยากมากินโกอ้วนนะอย่าเพิ่ง search ใน Google Map เพราะว่ามันจะพาเราไปอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวมันจะพาไปโกอ้วนสาขาในปั๊มก็แนะนำให้มากินที่สาขา original สำหรับใครที่อยากมากินก็แนะนำให้มาเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ต้องเอาบัตรคิวเลย
ใช่ต้องมีบัตรคิวสุดท้ายเราก็ขอปิดทริปในการตะลุยกินมอเตอร์โกพากิน
ก็วันนี้เป็นวันที่3สำหรับการเดินทางภาคใต้ The Series ของเรา
ใช่ก็อยู่กันมาตลอด3
นะครับ
วัน
ฝ่าฝนฝ่าพายุนะฮะตลอดการเดินทาง
ใช่จนมาถึงหาดใหญ่เนาะรถพังด้วย
คันที่2ก็จะพังอีก
คันที่2ก็จะพังน้ำมันรั่ว
ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ
ก็อยากให้กดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ
ก็ เพื่อนๆคนไหนนะฮะอยากให้เราไปพาไปกินที่ไหน ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปกินถึงที่เลย
ใช่
หลักๆเลยก็คือกินต้องกิน กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไง
งั้นเปลี่ยนรายการแล้ว MotorGo พากิน
คลิปถัดไปเราจะไปไหนทำอะไรติดตามชมกันครับผม
กับมอเตอร์โก
ไป ไป